ครับโอเคครับเพื่อนๆก็ต่อจากคลิปเดิมเลยนะครับที่เราไปเก็บเงินจากกระทงขึ้นมานะครับ เนี่ยเราเก็บกระทงขึ้นมาเยอะมากแล้วก็มีเงินอยู่ในกระทงนะครับที่ผมบอกว่าจะมานับเงินเนี้ยแล้วก็ไปทำบุญกันนะครับโอเค มานับกันเลย เนี่ยแลกเปลี่ยนเลขนะเพื่อนๆเขาก็ห่อใช้เนี่ยเป็นอะไรบอกบอกไม่ถูกไม่รู้มันเหมือนผ้าแหละเออโอเคเขาเขาใช้ห่อนะครับโอเคหนึ่งบาทแล้ว หนึ่งบาท แล้วก็มีอีกนะครับ ผมต้องใช้คัตเตอร์ตัดหรือเปล่าจะได้รวดเร็ว มีมีคัตเตอร์ด้วย โอเค อีกหนึ่งบาทนะครับ นี่นี่นี่รู้วิธีแล้วอีกนะครับหนึ่งบาทโอเคสามบาทแล้วนะครับตอนนี้ สามบาทแล้ว ตัวนี้แกะยาก โอเคมาอีกหนึ่งบาทนะครับ โอเคเป็นสี่บาทแล้วผมจะเรียงแบบนี้เลยดีกว่า นี่โอเค แล้วก็เหรียญต่อไปมา อีกหนึ่งบาทนะครับ ลง หนึ่งบาท ตัวนี้มีเป็นเหรียญห้าบาทนะเพื่อนเนี่ย เป็นเหรียญห้า โอเค แยกออกมาอีกต่างหาก นี่ เราต้องเอามาทิ้ง นี่ก็เป็นเหรียญสองบาทอีกนะครับ โอ้ได้เยอะอยู่นะเพื่อนนะ นี่ก็เหรียญสองบาทเหมือนเดิม โอเค ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทอีกนะครับ นี่เป็นเหรียญสองบาทมันเป็นสีเงิน เหมือน มันเหมือนสี ของเหรียญหนึ่งบาทเลย เปียกน้ำมากผมกลัวกระดาษจะขาด โอเค ได้เยอะนะ ได้กี่บาทแล้ววะได้สามแถวแล้วตอนนี้ โอ้ เหลืออีกเยอะเลยในนี้นะ เนี่ยดู อีกเยอะนะครับ โอเค เหรียญหนึ่งบาทเหลือสองเหรียญสุดท้ายเนี่ย เช็ดก่อน นี่ โอเคหนึ่งบาท เดี๋ยวผมจัดใหม่ก่อนมันจะไม่พอ ตอนยังเด็กผมก็ไปเก็บนะ หนาวมากไปเก็บตอนเช้าเพราะว่าถ้าไม่ไปเก็บตอนเช้านะ ไม่ทันนะครับคนจะมาเก็บก่อนโอ้เก็บไม่ทันนะครับก็ต้องไปแต่เช้าโอ้มันเป็นฤดูหนาวใช่ไหมแบบลอยกระทงไปนี่โคตรหนาว <laughs> พ่อผมก็ไปเก็บมาให้ <laughs> หนาวมาก ผมก็ไม่ได้ไปเก็บหลายปีนะเพื่อนๆนะ ประมาณห้าหกปีแหละแล้วก็เพิ่งไปเก็บนี่แหละเนี่ย ผมไม่ได้ไปเก็บนานมากแล้ว หมดแล้วนะเหรียญหนึ่งบาทนี่ก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ โอเค เหรียญพวกนี้ขึ้นไปก่อนสองบาท โอเค ยี่สิบห้าสตางค์ไอ้ตัวนี้ห้าสิบ ยี่สิบห้าสตางค์มีอยู่สามเหรียญห้าสิบสตางค์มีอยู่สองเหรียญนะครับ โอเคเนี่ยแล้วก็เฮ้ยเหรียญสองตัวนี้ก็ โอเคนะครับตอนนี้ สองเหรียญสุดท้ายสามเหรียญสุดท้าย โอเคยี่สิบห้าสตางค์วางลงไป นี่ยี่สิบห้าสตางค์ปึ๊บ โอเคนะครับผมนี่ ว้าว เพื่อนๆดูสิ โอ้โหมันโคตรเยอะครับเอ้ยโอ้โห สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดจริง ว้าว นี่ครับเพื่อนๆก็เนี่ยเงินทั้งหมดนะครับ ก็แบบนี้เลยหนึ่งบาทนะครับตรงนี้หนึ่งบาทจากข้างบนมาถึงเหรียญนี้นะครับหนึ่งบาทแล้วตรงนี้ มาถึงตัวนี้น่ะเนี่ย เห็นไหม ตั้งแต่ตัวนี้ มาถึงนี้เหรียญสองบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้สองอันนี้เป็นเหรียญห้าตัวนี้ก็ห้าสิบสตางค์ส่วนตัวนี้ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็ตัวนี้ เจ็ดเหรียญนะครับเจ็ดเหรียญแล้วก็ลงมานี่เก้าเหรียญถึงนี่เก้าเหรียญก็ได้หกสิบสามนะครับหกสิบสามแล้วก็ตรงนี้ก็หกสิบสี่ หกสิบห้าบาทนะครับ ก็ถ้าผม นับถูกนับผิดก็บอกด้วยนะ <laughs> ตรงนี้หกสิบห้าบาทแล้วนะครับเหรียญหนึ่งบาทเฮ้ยไม่ใช่เออใช่ใช่เหรียญหนึ่งบาทได้หกสิบห้าบาทนะครับ หกสิบห้า ตรงนี้ได้กี่เหรียญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหรียญพอดีเลยนะครับก็ตรงนี้ก็ยี่สิบบาทนะครับผมก็แปดสิบเฮ้ยแปดสิบห้าแล้วใช่ไหมโอเคแปดสิบห้าบาท แล้วก็เก้าสิบห้าบาทเก้าสิบห้าบาทแล้วนะครับก็เนี่ยสองเหรียญนี้ห้าสิบสตางค์นะครับผมก็เก้าสิบห้าบาทแล้วก็กลายเป็นเก้าสิบหกนะครับสองเหรียญนี้ เก้าสิบหกบาทแล้วก็ ยี่สิบห้าสตางค์สามเหรียญก็ เก้าสิบหกบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ น่าจะประมาณนี้นะครับผม โอเค ทั้งหมดนี้ เก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเพื่อนๆก็นับให้ผมด้วยนะถ้าผมนับผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์บอกด้วยถ้านับผิดครับก็โอเคนะครับผมทั้งหมดก็เก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับผมก็จะเพิ่มให้เป็นหนึ่งร้อยบาทเลยละกันนะครับผมผมก็จะไปบริจาคที่วัดหนึ่งร้อยบาทนะครับเงินนี้ผมก็จะเก็บไว้เลยนะครับจะเอาไปเป็นเงินใบหนึ่งร้อยเลยนะครับจะได้หยอดตู้บริจาคง่ายๆนะครับโอเคไปที่วัดกันเลยไป ครับตอนนี้ผมก็มาถึงวัดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับผมก็จะขอกราบพระก่อนละกัน โอเค นี่นะครับเพื่อนเงินที่เราเก็บมาก็ได้หก เก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับผมก็บริจาคไปหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับก็จะหยอดลงตรงตู้เนนบริจาคนี้นะครับ หยอดไม่ได้ โอเคนะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับก็รอดูคลิปถัดไปนะครับจะเป็นคลิปยังไงก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊าย